ก็นี่วันนี้ผมจะพาออกมาปั่นจักรยานเล่นกันนะครับซึ่งผมคิดคำนวณทางไว้แล้วว่าผมจะไปไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปด้านขวามือนะครับอาจจะได้เจอกับแพะหรือสัตว์นานาชนิดเนี่ยครับผมก็มีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องเลยนะครับที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมวันนี้ก็เป็นเวลา 4:21 น.นะครับผมก็คือ 4 โมงเย็นนะฮะวันนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไม่มี อึมครึมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมซึ่งพระอาทิตย์ก็จะอยู่ถึงจนถึง ดึกเลยล่ะนะครับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน ได้ยินเสียงคนวิ่งตอกๆ <laughs> คือไม่เอาเชื่อเลยที่ไหนได้จ้า บ้านผมครับ บ้านผมครับก็ละแวกบ้านเนี่ย บ้านผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ปั่นมาได้ไม่กี่นาทีเองนะครับผมก็ Norway เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าแถวนี้นี่ เฮ้ยไอรถนี่มันขับผ่านเราสองรอบปะเนี่ย ตะกี้นี่เขาก็จะไป พายเรือ แถวนี้มันมีแหล่งน้ำเยอะไงครับคนส่วนใหญ่ชอบไปพายเรือเล่น อันนี้ก็จะเป็นด้านขวามือของผมนี่ส่วนใหญ่แล้วบ้านส่วนบ้านที่เขาอยู่แถวเนี้ยกันเนี่ยจะเป็นแบบชาวไร่ชาวนานะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูแบบว่าพื้นเพของคนที่นี่เขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงอะนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดสหายไนท์มานะครับผม หรือสายบ่วง นู่นนั่นมาตอนสิ้นปีก็ ว่าจะพาไป เล่น เขาเรียกอะไรชีก็คือไอ้ที่ที่มันเล่นตรงเขาเรียกอะไรอ่ะที่มันยืนอยู่สองเท้าอ่ะแล้วมันก็แบบว่า ทำมืออย่างเงี้ย กับหิมะ อยู่ดีก็กระตุกนะเชี่ย สาวสวยเปล่าโอ้ยบอกไม่ได้คำนี้ฉันมีแฟนแล้วอ่ะใครก็สวยไปไม่เท่ากับแฟนฉันตรงนี้ตอนเนื่องจากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยผมหัวขมำไปครับดีไม่หัวล้างข้างแตกไปเปรต เบรกมือเดียวขับมือเดียวนี่ไม่ปลอดภัยจริงๆนะ แต่เราน่าจะมีแบบมีที่แบบเนี่ยแบบ อย่างน้อยก็แบบอยากมี ที่อ่านคอมเมนต์ไว้อยู่ด้านหน้า นี่ไงพอพูดถึงสาวสาวก็มาเนี่ยดูดิจูงหมาเห็นปะ ทักทายเป็นพอกิจวัตรประจำคนที่นี่เนี่ยเขาจะทักทายกันครับเวลา เดินผ่านกันไปผ่านกันมาครับ ฮัลโหล นั่นแน่ มีโบกมือด้วยนะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้นี้
Take all my love.
เนี่ยให้ดูวิวบรรยากาศสวยๆก่อนดีกว่า <laughs> อยากเจียบสินะได้ <laughs> นี่ไง หนุ่มหล่อต้องมาแล้วนี่ไม่เห็นหนุ่มหล่อเลยนะตอนนี้แต่อากาศดีเนี่ยผม ซึมซับของความเฟรช สดใหม่เหลือเกิน <laughs> ไหมจ๋าโถ่เอ้ย ปั่นจักรยานเนี่ย เอาหนึ่งโอ้เชี่ย ตรงนี้เนิน
Hypnotized, hypnotized. When I look into your eyes, when I look into your eyes, I wanna be your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna be your girl. So baby, please take all my love.
เฮ้ยบ้านแถวนี้ดีเนี่ยมีต้น ผ่าเนี่ยไม่รู้มันชื่ออะไรนะเหมือนเป็นต้นแบบ ชมพู่อะครับ ชมพู่ของที่นี่นะพันธุ์ ผ่าเลย
I wanna be your girl.
โอเคตอนนี้เขาเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับแล้วมันจะมีแบบว่า โอ้ยตรงนี้ไม่มีแฮะไม่มีตัวอย่างมันจะเป็นเหมือนไข่แท็กเตอร์นะครับแท็กเตอร์เนี่ยเขาจะเก็บข้าวเสร็จปั๊บแล้วเขาก็จะม้วนข้าวใส่ไว้แบบเป็นในถุงพลาสติกสีขาวใหญ่ๆนะครับไว้เผื่อหน้าหนาวไว้ให้แบบว่าเป็นอาหารของสัตว์แล้วก็เป็นที่นอนของสัตว์ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นแบบ ความรู้นะครับผม ถ่ายรูปดูใกล้ๆทำเป็นฟอร์มมาถ่ายรูป ดูใกล้ๆ เชี่ยเน็ตไม่ค่อยไหวเน็ตห่างจากโทรศัพท์เกินเปรต พี่ Pmuen กินอะไรครับเฮ้ยเก๋ไม่มีสิทธิ์พูดคำนี้
Like the way I'll show you some.
โอ้ยเน็ตหลุดปะเนี่ย
Make it close to you, close to you.
เชี่ย
I lost my mind. I want you to be mine. I'm hypnotized when I look into your eyes. I wanna be your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna
Hva gjør du? Å ja. Si hei til YouTube da.
Hæ?
Si hei til YouTube.
Jeg har sett.
Har du det? Jeg streamer, vet du.
Jeg har sett. Hæ?
Jeg streamer, vet du.
Kan filme?
Ja.
Åh!
Se da, nå er du kjendis i Thailand. Se da. Det er mange som kommenterer, ikke sant?
Du skjønner, i stad så prøvde vi altså å gå inn her.
Og så fikk jeg, så var det en sau som bare løpte rett inn her.
Ja. Er det ikke strøm på den?
Nei.
Nei, det er ikke strøm.
Dæven. Du tør, du. Kom, tør du å gå og ta på sau?
Åh, nå prøver han å fange meg.
Oi!
Den var
มันไม่กลัวเลยตัวนี้
ジョー太郎。
ディオ。
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう、では十分近づくがよい。何？ザ・ワールド！止まれ時よ！
Rolig, rolig, ned! Dere er snart ferdig, ass!
Bæsj overalt, ass.
Den liker ikke å fange den. Ta på meg.
<laughs> Ta på den, ta på den.
Oi, det var deilig. Oi sann. Du!
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งกับดักเยอะมากเลยครับผมขี้เยอะมากเลยไวเปรต เข้ามาในป่านี่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเน็ตเยอะป่ะ <coughs> ไอ้ตัวนี้ไอ้เด็กคนนี้มันก็อยากจะจับเยอะเลย <laughs> เหมือนเด็กเลี้ยงแกะ
Oi, den gjemmer seg klar.
<laughs> Den han der er farlig.
Hvis jeg møter den, si ifra. Jeg skal prøve å starte på den.
<laughs> ป่ากินคนอะ
Ja.
เนี่ยนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับที่มารับชมวันนี้เนี่ยผมไว้เจอกันครับผมสำหรับใครที่เข้ามาขอขอบคุณจริงๆนะครับผมไปละบ๊ายบายนะครับ
I how to try to blow my mind like a bottle of wine. I'm insane. I.